อยู่บ้นานสกปราไม่อวนภูมาให้กำลังใจอะนะโดยดีใจเพราะแบบเฮาเนี่ยมันไม่แห้งสู่ต่ออีกเพราะลูกของเฮาโดยมาได้อยู่กับลูกกับเจ้าฟังสำเนียงเพิ่นเวา้า่าคำเว้าคำจา,าเพิ่นนี่เป็นคนที่แข็งแกร่งเนาะเป็นคนที่แบบว่าออมีความอดทนเนาะอดทนนี่นะก็สู้นะสู้เพื่อลูกเฮาน่นะไม่ต้องอยู่น้ำหนุ่งห้ได้ไม่ต้องหาให้ต้องเศ้า คิดว่าเออคิดในใจหน่อยว่เฮาต้องสู้พื <atem> ่ลูกของเฮาอันลูกเฮาลูกเฮาก็ยังน้อยๆน่อืมเฮาก็บ่อยากปากสเนาะพี่น้องก็ได้ซื้อหวานซื้อยานี่แหละเนาะอ่าก็เป็นเงินของบุเองนี่แหละเด้อเอาไว้อยู่กินเนาะนมให้ลูกนมก็ต้องซื้อให้ลูกอีกแม่นบ่ซื้อ่าพอไปกวดมาหมอเพิ่นกินนมแม่เด้ได้ว่าอัน ะกวดมากจะเป็นอะไรอ่ะเจ้าออกนุ่มมเลย้อลูกเจ้าออกมากก็เอาออกนุ่มก็เลยพี่น้องเนาะงามเนาะหนอไมมเจ้าเนาะแต่ฮาเองมั้ยกระสือน้ำไอซีน้ำหาน้ำบ่ะน้ำมีค่าทั้งทั้งนอก่นมาขายบาอนีรอืมฮ่ากับมันแบบว่ามันกับดินค่ะบมูขั้วกับแบบว่าเบอร์ดินค่ะเบอร์กับฮ่ามาขายิบนี่ของเจ้าบ่ อันนี้ของนั่นอีเอ i อของแม m ผู้วันเพิ่นป่วยนี่มาเดี๋ยวเฮาเมาซอยเบิดซั่นทํมาขอผู้ป่วยเออผู้ใดกเมื่อกี้นี่อ๋อ4680เอาบ่เลยเนี่ยเ็คัสบายดีค่ะด้สดีใหญ่เห็นตะกี้ยังน้อยๆงไดบ่เนาะบานนีเป็นน้อยตะกี้แเป็นสาวลชื่อไว้ดล่ะอฮะนงดิ น้องพรน้องพรน้องพรนพี่นิ่มงามแทนนี่บอกว่าเสาพรนมาเม็กนี่บ่แรงกุ้งปงก็คือล้างรถแหละเนาะน่องพอนเอเนาะเอาจะแถมเอาเอาจนั่งเห็นให้เราได้ได้ได้โอ้ยเพิ่นเอาห้น้ำพี่เลยของน้องไม่เห็นเลยเอาจะนั่งนัดชักชักอะไรเห็น พอเมือนี้เดอืมออเปิดภาพมาพี่น้องเลยเนะาะคุมฟ้าคุมฝนปัดมือเลยตั้งแต่เสาร์จนคำ่ำวันนี้พี่น้องเลยเนาะ เอาพอดีมืาอนี้พี่น้องเลยทำมาบญมาสินโตเปิดคลิปเปิดภาพอยู่ที่บ้านศอกว่างอ่านครกระจอนพงมีหารด้วยเนาะแล้วนี้เพิ่นก็มีแต่สัตว์ป่าเก่าขายนั่นก็คือหน้อไม้พี่น้องเนาะพอดีมามืาอนี้นะทางลุงจันทร์เพิ่นได้มามอบเงินเป็นเบื้องต้นให้กับครอบครัวซาวน่าบริสันนะที่พันท่องใหไงอะละเนาะคล้ายๆกับน้องพิมพ์พนอดีพี่น้องเลยเนาะก็เลยก่อนอื่นพี่น้องเลยเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อวัดสุขสุขคนพี่น้องเนาะพี่น้องเลยน้องใหม่น้องมันไมมาเด้อมาเด้อซุยซอยนี่เจ้าพี่น้องเลยเนาะสบายดีพี่น้องเลยเนาะสบายดีทั้งแม่ค้าก่อนเนาะก่อนเดินเพื่อเพิ่มรายรุดรวยแฮ่เนาะสบายดีทั้งแม่ค้าเนาะเจ้าพี่น้องเลยใช้ของเจ้าตรงนีน บุ๋มมีบ้านางันมาขายย่างชั้นมาขายเล็กอ้วมาขายเลายมาขายเล็กจะลำตะลุ้ยสบายดีเนาะห่วยเล็กยังเล็สบายดีเนาะเอาเอาเอาเนาะอันนี้สบายดีทั้งเอื้อยเนาะอันนี้บ่อบภูเป็นเอื้อยของสาวนางบ่โดยอ๋อโดยโดยใช้ของเจ้าน่ะขายกล้องอะไรเอื้อยกองละสาวกองละสาว สาวพันเนี่นี่สาวพันพ่อนี่สาวสี่สิบหกสิบแปดสิบเบิ้็นล้านผูกพี่น้องเลยซื้อบิ่านนี่เนาะก็เป็นล้านลงพอก็เพาะขึนอีกวะเนาะหาเงไปห้งหมออีกเยนงงามเนาะหน่มไม่เจ้าเนาะไปหาเองมั้ยซื้อน้ำไซอน้ำาน้ำป่าน้ำมีค่าทั้ง ทังนอกผนมะขายบาดน่ากะมันบบามันกะดินข้าบววกกบบาเหมือนดินข้าเหมือนกะามขายหาก็ซื้อเอากอนี้ายแพทแม่ก็ซื้อนเพิ่นได้แม่จ้าคือระเขาแจ๊กกะอู้น้ำไม้ฮาเองมันบมน้ำไม้เพราะวาเด็ก้เขียหน้าหน้ามันแหละกะเอาก็ต้องไปซื้อน้ำเพิ่นได้ะวดิน้ามันหนอน ราคาได้พี่น้องอ่บุตีเพิ่นแล้วมันเป็นเงินเป็นคำมาแล้วหยกสมัยใหม่พี่แล้วใส่ให้เป็นตุยจมยางน้อยไรเนาะตายครับป่านนี้คนเขาอีกแล้วเฮ้ยตุยจมกับห้องว่าดันซื่อซอยเนาะว่าสนนั่นก็ได้เนาะซื่อซอยพูดเล็กพูดน้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะอ่าซอยๆอยู่พี่น้องเลยเอาพูดเล็กพูดน้อยได้เนาะเจ้าเอาตามกำลังเฮาพี่น้องเลยแมนอันนี้แบบต้มนี่เนาะแบบต้ม เดี okay. uh ๋ยวกินเลยไอ้นี่กินไอ้ไหมเลยตัวนี้ซาบคือการยอดละหาพันกี่เลอเอยยอดหาพันกี่เนาะอาพี่จะเอาตัวนี่แหละเอาตัวตัวแกงตัวต้มไปแหละเนาะตัวแกงเนาะพี่อันนี้เป็นี่ชิดเดือกอยู่ว่าเดือกได้เนาะเอาอนี้แหละนี่งามนี่ของขี้พก ซาโปแกงนนี้ของเจ้าปะอันนี้ของเงินโอ้โของเงินผู้เงินเพื่อนป่วยนี่มาเดี๋ยวเขาเมาซอยวัตถุนทำมาขอผู้ป่วยอะไรก่อนเมื่อกี้นี่ยที่หกแปดสิบเอาไปเลยเนี่ยเส็นชาได้ถ้าใส่อ่ามาทายซอยบ่เนาะ เมย์ค่ะคายเลียกกับพี่น้องกันบ่โดยไปเกันพี่น้องกันเดียวอีกอ๋อบ้านนี่ขึ้นซื้อนอไม้ได้พี่น้องเลยเนาะบ้านนอไม่นมไม่น้าที่ระดมกันแบบว่าเฮ็ดอ่าอย่างคนอื่นวงเวียนเนาะมันจะมีคู่นอไม้ตั้งอยู่กลางเป็นคนน่งซักขายนอไม้เป็นลักเลยเลยยกตัวอย่างนี่คิดของน้องสองคนนี่โดยขายตั้งแต่น้อยจนใหญ่เนาะเนาะโพูดใหญ่ย่อนอไม้บ่ได้ออหน่ม เดี๋ยวไปซื้อส้อยเพื่อนทำกันเดี๋ยวคนตีเทใจได้สิเฮ้ใช้ท้องปาก่อนเด้อมันมาดยเลยสบยดีค่ะด้วยสยดี๋งใหญ่เห็นตะกี้ยังน้อยงเยบ่เนะบนนี่เป็นตะกี้แหละเ็นสาวเลยือไว้ดล่ะนองอนฮะน่องพอนนองพน เข่งีมงามแทนนี่บอกว่าเสาพรอมาเม้นี่บอกเออมีอะไรมาไหมเจ้าเบิร์บ่อหน่ฮะขายเลล่ะคายไว้คายได้ไหมหกพันอืมมาไหมจะชดอยู่บ่อหนิชดงานบ่อขีเหี่ยวได้สั่นสิบชองชีชิบก กดนี่พี่เองตายคักคอยบ่ได้ยกเออออกมาออกมามาเดี๋ยวเราเอาเอาไปเลยอ่ซอยเนอะใช้ถุงเวลาไว้ผู้ได้เอื้อยบ่เนี่ยอ่าเาแวมาคานกันใส่ือดเอยนไม่แตงเตแเป็นีกไงอ่า ทิศเหนือก็ได้ยังหอกเบื้งสมนค่ะใจดีอยู่มาตงในซอยแล้นน้องมาต่นึนสิทิแถมนะอซื่ออ๋ออันเี้มัน่เแล้วเอาให้สองแสนเด้อเจ้าสิทแถมยังกันเลแต่ แาอายังแมพกรังเยังเราอาห้ไปขึ้นล้างรถะบ้าูเด้อเด้อจขนาดเด้อไปหิวไปล่ะหิวไประวังเด้อระวังนงลาย่เนาะปบนกปุ๊แรงปึ้งๆก็ขึ้นล้างรถแหละเนาะนากคนเอา โอ้ปันขึ้นล่าเนี่ยคืซีแข้งแข้งขาดีเนะเาะทั้งนี้ได้สันบาทนี่ต้มตัวนั่นเลยเนาะ <c oughs> เป็นเนท่าไรก่อนเมื่อก,กี้นี่เห <c oughs> ็นเศร้าเห็นเศร้าว่าชื่อน้อไม่แรกผมชื่อเลขใส่มาบ่อยเลขโคกโตก็มี <c oughs> ่ป่ะโอ้จะว่า ทลองสุมเบอร์เนียเป็นเศรษฐีได้ไปจกักเนา,นา,าะเลขทะเบียนเฮือนเพื่อนนี่ยังกกกเกาะจักบ่เลขทะเบียนเฮือนเจ้าได้ะทะเบียนเฮืน <laughs> นอนมีเนาะเขาปเพ็ีเอาเคเนาะมีแล้วว่า <laughs> เลขป้ายเฮือนป้ายเฮือนเด้เลขเฮือนเด้เลขที่เฮือนน่ะเลขที่เฮือนมีแล้วเนาะเลขที่นี่นะเออต้องบ้จือเนาะบ่ปหยังของแถมโดยของแถมชของแถมเอาๆๆอันนี้บ่ต้องทอนก็ได้บ่ต้องแถมก็ได้เอาให้เลยเนาะาสิแถมเอาเอาจะนางหั่นให้เฮาได้ๆๆเออโอ้ยเพิ่นเอาให้นําพี่น้องเยด้ ใจกับใจละลายเอาเรียบเมื่อกินี่น้องก็เสียบเลยนี่เนาะเอาน้าอีกมือนี่เอาอย่างนั่งนะจักจักอันใดฮะขอมือนี่นิ้พอละอย่ามันเล่าขาดก้าวอยู่เนาเนาเนาเังบลาดเลยนะเป็นนี่ฮะคำือสิบจดกแต่ละมือบัสจุดบ่ เต้มไว้เนาะเอาเล็กน่ๆชาหือเล็ปลาแกงอะนี่เจ้าบักแหมเอาพง50เนาะเลลาวบ่ลลาวนี่เนาะปลาคอใหญ่เลปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยืนนีสิมามังันน้อยใหม่่สิเฮ็ดใหม่เลยเด้อเพิ่นแอ ละแกงจื้อไวเดอรพี่้องเด้อ้าว่าจะจือลาแกงมีเรียังแน่้างเอ่งขายนม่แล้ไามสิบเจ็ดสิบสามสิบเจ็ดสิบเนาะสามศูนย์สามศูนย์เจ็ดศนย์ามศูนย์เจ็ดศูนย์เฮ้ยมาให้พรเพิ่นนะเพิ่นถือเลขอ่าเถือเลขขกงโตเพิ่นถือท่านใหม่จะ่มเจาทีจาทานเลยเพิ่นถือเลขหืวเด้อเขาซุ่มซุ่มแน่นซะซุ่มซุ่มตัวละพันกีบด้วยตาแกงด้วม่นี่มันจังสบายนี่พ้นจะบ ือเรียกบ่อนพี yeah. ่นองไงเพื framework. ่อได้คาน้โไมคคืนเนาะสั่นหมูมาใกล้อีกด้วยซอยกันซอยกันพี่นังไงเน้นโมลายเนาะโค้งเากระดได้ว่าไวซอยเด็กพูดหน่อยถ้าะกรองไข่สามสี่พันซอยสี่พันกีมลองเบิ่งนพี่นองเลยถ้าว่าถือ พันหนึ่งได้เท่าไรก็อันหนึงถือสี่ร้อยล้ันหนึ่งสี่ร้ล้านอันนี้สาขาศบใจเอาอยู่หนังเงียบจันทาเงียนอ๋อชะสีพันเนาะนี้ซุ่มบ่อน่ซุ่มอีกุ่มพี่น้องเลยได้ทว่าถือมีสี่รล้านพี่น้องเลยเนาะถืได้อเนาะถือสี่ร้อยล้านนั่นมันในโกเฮดหานในไมบาเลย ลูกขามากเลยเนะมาเพ่น้องขาดมากเลยผู้นั่เลยเออใจเดแงเด้ออยขอบใจเด้อขอบใจขอบใจหลายลเดี๋ยวบุนที่เขาบึงทั้งสาพิบเสานางเนก่อนพี่น้องเลยเนาะไปเยี่ยมยามเพื่อให้กำลังใจกันก่อนเนาะแพรสาเด้อทั้งลุกจันทร์่าไปคอนทัชโนนเนาะเขาไปเยี่ยมไปยามมึงเพื่อนหนดยไปพี่น้องเลยเนาะไปหาทังอ่า ไปะปพี่น้องเลยเบิ่งเช้าพิมพ์ก่อนเนาะไปให้ร่างใจน้ำกัดพี่น้องเลยเมื่อกี้กับทางลุงจันเนาะเพิ่งกัดได้เมาคนน้ำใหม่ซอยเบิดแล้วใส่เดีนอนละบ่นอนละว่เลยเอาเอาโอ้นั่งข้อยู่พี่น้องเจ้าก็เนาะนางซองบึงบอจันบุญชื่อน้ำใหม่ซอยบอสวัสดีเด้อ นางเลยเนาะเป็นไดรแน่เนาะโอ้ขาบัดบวมเบิดเนาะย้อนมันบวมหลืกะใช่ไหมโดยนั่งค่อยน้อาไหม่เมื่อกี้ท่านบ่าวจานเบิ้งกะชื่อน้อาไหม่ซอยเบิดแล้วเด้อโดยขอบใจโดยทั้งฟัวไปหามาเป็นบ่โดยเนี่ยมาเช่าก็หามาอืมน่าประทับไฮอันป้าขายให้โดย ก็เด็กเงินชื่อกระต้มก็นมชื่อนมรูกกันแหละอืมเนดอยฮึมฮ่าขออนุญาตเด้อเคาขอแนะนำตัวมาใหฮัฟซือบาบุญสารวันด้อเป็นทีมงาน <et> <PS> เด right? er ียวกันกับบ่าวเทียงทองกับบ่าวจันหรือว่าลุงจันเป็นน้องเคยเพันเนาะบุญกาได้เห็นแต่ในคลิปเมื่อไหรพี่น้องเอคยน้องว่าโอ้ยเนาะไลค์คอมเมนต์ไลค์เอฟซีมันก็บอกมาอยู่ให้มาเป็นกำลังใจทาง อ่าซ้อนาั่งคนนี้เด้ออยู่บ้านสองปีมีอ่อนผูมาให้กำลังใจอนะโดยดีใจเพปวดเฮาเนี่ยก็ไม่แห้งฉู่ต่ออีกเพราะลูกของเฮาโดยเขาได้อยู่กับลูกกับเต้าฟังสำเนี่ยคนเว้าเหรอคำบอกความใจคนนี้เป็นคนที่แข็งแกร่งเนาะเป็นคนที่แบบว่ามีความอดทนเนาะอดทนนี่นะก็สู้นะสู้เพื่อลูกเฮาเนี่ยต้องอยู่น้ำลูกให้ได้ไม่ต้องหาให้ต้องเช้า ຄິດເອີ້ຄຶດໃນໃຈຫນ້ອຍວ່າເຮົາຕ້ອງສູ້ເພື່ອລູກຂອງເຮົາອັນລູກເຮົາຢູ່ລູກເຮົາກໍຍັງນ້ອຍໆນິອືບໍິ້ນານສູປ້ວນາມູແບິ່ມູິ່ງຄູສບາດອັກນາງເິ່ກໍນັງບ່ກນັງບິ່ມນນນແມ່າກົາກົນດນາ อยากไปเว้าเฮือนแล้วก็นั่งชอกเพิ่นนั่งนี่แหละชอกไปเบิ่งคอยทางนั่นแหละเนาะอืออือสิเอาไห้เนาะแต่ว่าหมก็ว่าชๆต้องเซาต้องเซาเออเซากเซาอือลูก็นเนาะอันต้องเซาเออเซากเซาอีลาอายุจักปีจักกวบล่ะจักจักเดือนล่ะ10เดือน10เดือนอ๋อเป็นอ่าเป็นผู้หญิงแม่นบ่เป็นผู้หญิงอ๋อเป็นเอื้อน้องเนเนอเดือนนึงน้องลูกบ่เฮา9เดือน เนาะแสดงว่าเจ้าเป็นมานี oh, no ่ตอนอีนางเกิดเป็นบ่แม่ตัวได้สองเดือนกตู่ซื้อว่าตัวเองแปลกแปลกอืมเป็นแต่บีบแตเป็นแต่เจ็เจ็บป่ยบม่ได้เจ็บเลยแต่หูซื้อว่าเป็นก้อนปะไม่แต่ว่าฮูงเจ้าแต่ไม่เป็นก้อนแต่บางเป็นแบบแบบเจ็บปวดับเขาบม่ได้เจ็บปกติก็คนธรรมดาคือเฮงก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซักฟอกซักเครื่องนู่งหัวก็อยู่ก้นกับธรรมดา ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแต่ว่ามันปวดมากบัดใหญ่บัดใหญ่มากบัดไปหาหมอตะบิดหมอวนๆคอลอยฟังมาดตงนี้เนาะห้ามอตะบิดมันก็ว่าเป็นโรคชีดก่อนชีดก่อนเบาไปหาปวดหาปวดแท้เลยไปหมกทารกับไปแล้วเนาะไปห้อมอใหญ่ทารกับไปแล้วตัวตุ่นตุก็ได้มัอนกันไปยิงแชงแตุ่้ยไปยิงแช่เงินมาแต่ใสยิงแช่เนใส่ราคาหลายวะ ตะกี house, yeah. mm ้จะพนบริษบอก่บบอกยังเอว่าไดมื่กว่ามืกว่าอนี่เขาไปนเขาไปวรเซาระตกระาไปัน็ด่นาไปอันเขาไปกรซกระตกไปสาไปอันก็ยังมนวแต่บางที่ยากขึ้นดอกหายขึ้นมแต่ยากแค่ปวดแากกระเพาะปวดหน่อย พี่น้องเขมตอนนีดตั้งแตเตียงบนลงขิดไปเป็พี่น้องกันกับน้งคอยบอกก็จะว่าพี่น้องกับแม่กับพี่น้องกับแม่จะแ่าเอ้ยมนก็ันลงมาอล้วกันนันแนะน่าอุ้ยแม่ทั้งอันแ,แม่ก็เจ็เพลนเลยทีนี้มปาปลาตักชากตัวแยังไงซะจะเล่นแนะน้ว่าเยอะที ไปทะเลเราเป็นทุกคนเนาะเลาก็บ,บริจาคกับทุกคนผู้ช้าเขาอยู่ห้างหร้อไม่มปรตืึนใช่าหมบ่อยๆมือไม้มา,มากพอคนมาถ่ายเอาส่วนกระหายปเยปาเย่าเตี้ยงข้อมูลเรื่องน้ำเปล่าเตี้ยงเพิ่นโดยอ่าซาเปียงเลยกาเป็นใครข้ากับน้องพิมพ์เลยเนาะช่วงนี้กาเจอแต่เคสแบบนี้พี่น้องนะเป็นเคสคนที่ป่วยนักเนาะอย่างเช่นก็คือน้องชิงไซกับเป็นโรค เนื้องอกหรือปากกันะเป็นเนื้องปากคนแห้งหนึ่งขวบหนึ่งปีหนึ่งปากออกปิงเข่าก็ได้แต่อะไรบางคลิปอยู่เนาะเห็นคลิปอยู่เนาะโอ้ท่านไหนกันยังว่าไปยังว่าไปหาเมื่อวานนี่แหละไปเอ็นซื้อเข่ากองหนึ่งไปวันละก็ทางลุงจันทเหมือนกับไปมอบเงินสมทบแล้วเงินค่ากินขยะนี่แหละเนาะเห็นแล้วก็โอคิดว่าเป็นเล็กน้อยอย่างนั้นนะเนาะคนใหญ่เขายังว่ายังมี ฮูผู้ว่าฮูยังเนาะเล็กน้อยนี่บโจักยังเพื่องจังว่านักธนการถ่ายทางตะเทียงเหมนอนพาไปถอนแกนเบิ่งก่อนเนาะเดาจังได้ทั้งนั้นกันจึงว่าพวกทั้งนี้อีกเนาะจะได้เอื้อกระอชารอถ่าก่อนเด้อสู่ๆเอาเนี่ยแหละเนาะทางอากาศจิเต็มที่น้อเอื้อเอาแหละเนาะเห็นได้ชัมาโมนิกาวุ่นกับบุญยังมาฝากมาบุญขอเออเอาเงินให้อีกนึงแซนกีบก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าซื้อ เนาะร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเขาเลยซื่อหวานซื้อยาเนี่ยแหลนะเนาะกับเป็นเงินของบุญเองนไงแหละเด้อเอาไปซื้ออยู่ซื้อกินเนาะซืนุ่มให้ลูกนุ่มก็ต้องซื้อให้ลูกอีกเป่นบ่ซื้อ,อพอไปกวดมากมอผลบอลกินนุ่มแม่เด้ยเวลาอันไปกวดมากจะเป็นอันเนี้ยจะออกนุ่มแล้วเนาะลูกจะออกมากก็เอาออกนุ่มก็เลยซื้อนุ่มพุ่นอืมาได้กินนุ่มมาเลยเนาะเลยเลยเลย อือทีนี่ก็สู๋ๆแะไรเนาะเฮาเบิ่งเอื้อยสู้อยู่แล้วเสือเนาะฟังคําว่าคําจาบันนี่คนสู้อยู่แล้วเนาะสู้ตลอดอืมไม่ได้ให้เขาต้องสู้เพราะลูกเขาให้ได้คิดจริงเดียวคือเห็นคิดเห็นหน้าลูกแล้วเนาะต้องอยู่ให้ได้ไว้ลูกเพื่อลูกอยู่ลูกตื่นเที่ยวมาตื่นเฮาเห็นหน้าลูกแล้วเนาก็มี้กำลังใจสู้น้ำลูกมอะไรอันนี้คือความคิดของผู้เป็นแม่ได้ไปนอนได้เองเนาะอ่าผู้ใด ผูกลูกลูกเนี่ยถนาเป็นลูกเนาะไรหบไปส้มคลิปนี้กันอ่าเป็นแรงบันดาลใจลูกลูกคิดเพื่อแม่เด้อพวกเรยังมีแม่อยู่กับหายเบิง่งหายแงงเนาะหัวเอือยเป็นในนําแม่พหนึงอยากอยู่อยากสู่เพื่อลูกเพราะว่าลูกยังวอร์รันยะ่เนาะลูกยังข้างกับเก่าเดือนหนึ่ง,งเป็นหน่งเป็นสิบเดือนเนาะอืมจะคอนกับลูกเจ้าสามคนสามคน น้องจะได้สูงๆเมื่อนารมื่หน้าจะมาเยี่ยมใหม่เราจะได้เป็นกำลังใจให้เนาะคอยเอ่ยหายเศร้าอีกไปคิดอยจะได้ต้องหายหายอย่างเดียวต้องหายโมว่าว่าห้าวหายเขาก็ต้องว่าหายเคสที่ว่าทางน้องพอมีของชาวพิมพ์เห็นบ่เขาไปรักษาจากคอนแก่นเนาะทางแพทย์หมอธรรมดาเดี๋ยครับนาพาตัดเดี๋ยด้เนาะเบิ่งอยู่เนาะติดตามไปอยู่อะไรยาพาตัดแล้วว่ะอันนี้ใจน้ำฝนอยู่บ่โอ้ยบ่ะฝน ควรจะได้เช้าแล้วว่ะควได้พาตัดแล้วว่ะแม่ืมนะจะได้ชเอกช้อว์รอบวันของเฮาเดยแตาทั้งฟัวก็ต้งได้撒ไปหากินก็ได้ไปหากินดูนิ่งดูได้ก็ได้เลยพี่น้องน้าปูฟัวกับชายูกับมันเนี้ยเนาะเพราะละมันก็ได้เพราะเฮามีตลาด ทำเล้ขายแบบนี้กับเขได้หามาขายนอกของป่าของยังไอเฮ็ดแต่ฮอนกับมาว่างขายเดีวพวกเฮ็ดมัวว่าอะไรกได้ขานมลูกเนาะเรากะอืมผัวกับอายุชั้นเดียวกันบ่แก่กว่าแก่กว่าเนาะโดยโดยโดยจะได้ก็สู้ๆได้เด้อทาเมื่อก่อนได้เสร็จเด้ออือโดยนั่งแย่งนี่แหละไม่ต้องออกไปกกลยานทางเนาะน้องใหม่ก็ขายไปแล้วเด้อทางไปบัจจันทร์เป็นเม้าเฮยอะไรเนาะ มื่เอามาได้พานมาทั้งสิมาแวซื้อซออีกเนาะโดยไปสบายดีเมื่อคอนโดยผูกธนาการกลัวหนองนอนอยู่พี่น้องเลยเนาะอีผู้หนึ่งที่ว่าเป็นสาวประเภทสองเนี่ยสิไปตลาดแม่คุณไปตลาดนัดมานะผู้โดยธนากาซอยแม่ซอยย่างธนากาเนาะอ่าเอาสูดด้วเด้อไปสาพี่น้องเลยเนาะวุ่นกัสิได้โอ้ยเนาะมาเห็นแบบนี้กันเนาะ คือว่าทรมานมาโคตรใจเมาเฮียเลยโคตรูใจนะพี่น้องเลยเนาะวันนี้มาทั้งบันซอกพี่น้องเลยนะพาพี่พาน้องมามา้มมาให้ลายใจอ่าสาวนาพี่น้องเลยนะหาคนกะเป็นก่อนเบ้าเป็นชิสแตบิดนี่ยพี่น้องก็เลยกินผิดกินแย่งมากเพราะฉะนั้นมาเป็นไข่ท้องเงาทองโตขึ้นเนาะ ไปซาพี่น้องด้วยควาคุณกเคยเสด้เดินทางนละไปทางอื่นต่อเนาะอ่เมือหนานมบ้านในสิ่งไมาเยี่ยมมาย่ามคนใหม่ท่านใดก็ฝากติดตามผับชมเป็นกำลังใจเนาะนะครับครอบครัวสาวนางเนี่ยอีกค่นหนึ่งพี่น้องอยู่บ้านชาวกว้างนครกาญจนภูมิหารบอนทีเนคนขายน้ำมันน้ำมันเนี่ยแหลเะเนาะโอ้เวลากระมื่อก่อนเด้อ <laughs> ด้วย อ่านการเลี้ยงพาน้องหม่เลี้ยงลูกเกันใหญ่พี่น้องเราครับเนาะสาษาละกอนพี่น้องขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเพราะม่พี่น้องก็สุขุสุขคนจิตสำ้าเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานของเลาตลอดมาแล้วกันขอบุญสารวัตรแล้วกันขอบตัวขอบบุญสารวัตรตลอดมาเด้อขอบคุณหล,ลายๆที่เข้ามาชมคลิปเบื้องลิปตั้งแต้นต้นจบแล้วก็บอกหามโฆษณาพอให้มีรายได้เข้ามาในครอบไปค้วนนะพี่น้องเลยเนาะ หาะเพราะได้ค่ะนุ่มลูกทางบุญกระไดพี่น้องเลย็ะคิปต,ต่อไปเป็นกำลังใจใ้กันเรียพี่น้องได้เนาะไปพบกันคลิปหน้าสวนะัสดีและสวัสดีขอพี่น้องบั่สุขสุขคน